จุบกันแล้ว จุบจุบจมูก จุบหน้าผากนะคะสวยมากเลยค่ะ เป็นโรงแรม สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมก็คือตอนนี้ เรายังอยู่ในแคมปิ้งของ Raccoon ที่ปานามา รัฐ Florida นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปชมบริเวณรอบๆของ panama city นะคะว่าความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงแล้วบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะฮิต Harley ในการขับเลาะเที่ยวในชมเมืองนะคะ แล้วก็พวกร้านอาหารที่ขายของนะคะ บรรยากาศในช่วงเย็นๆเนาะโอเค เดี๋ยวก่อนเราไปนะคะ ยังไงนุ้ยก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe หรือสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ปลาหมึกยักษ์ <laughs> นี่ปลาหมึกยักษ์ นี่ค่ะ เป็นสนามกอล์ฟที่เขาเล่นกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นกิจกรรมของฝรั่งเนาะเขาก็จะเป็นด่านนู้นด่านนี้อย่างเงี้ยค่ะ นี่เลย ถ้าใครอยู่แถวนี้มาเที่ยวได้เลยนะคะ สถานที่เที่ยวก็เยอะมากเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นร้าน อาหารด้วยร้านดื่มด้วยนะคะ เป็นบาร์นะคะ เป็นรูปปลาฉลามโลมาเห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ บริเวณรอบๆนะคะ รอบร้านเขา นะคะ เป็นบริเวณรอบร้าน เป็นทำเป็น Google Golf นะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เขาปิดนะคะ สวยงามติดทะเลเลยค่ะ ร้านเขา ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เวลาเปิดเนาะเปิดร้านนี้เขาเปิดอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้มาช่วงเช้า ว้าวเห็นไหมคะ เป็นรูปหัวกะโหลกเห็นไหมเอ่ย มีจระเข้เป็นด่านนู้นด่านนี้ <laughs> เห็นไหมคะ มีแต่สถานที่เที่ยวเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ นะคะ ค่ะ บิ๊กไบค์ที่นี่ประจำค่ะ พวกบิ๊กไบค์เขาจะขี่กันเป็นแก๊ง อ๋อดัง มากนะ บิ๊กไบค์จะมาเป็นแก๊ง ฮุกค่ะฮุกฮุกฮุก ฮุกเตอร์ นี่พวกมอเตอร์ไซค์ bike ฮุกเขาจะอยู่ที่นี่กันนะคะ แก๊งเขา เนี่ยค่ะ เลิศมากดูค่ะ ดูคันนี้แต่ละคัน เลิศไหมคะ สวยงามค่ะนะคะฮุก เขาจะมาจอดกันพวกบิ๊กไบค์เขาจะมาจอดซื้อของ เนี่ยค่ะ มีแต่ที่สวยๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ นุ้ยพาเที่ยวเนาะ ตอนนี้ยังอยู่ Florida เหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ beach panama Beach City นะคะ เหมือนเดิมเนาะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่สวย เราจะอยู่กันสักอาทิตย์หนึ่งดูก่อนนะคะ นะคะ ถ้าเกิดโอเคดูแล้วการตลาดดีอะไรดีอาจจะ อยู่เป็นถึง3 เดือนเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เขาก็จะขี่รถเช่า อันนี้ค่ะ รถเช่าให้ขับอ้อมเมือง ว้าว เซอร์ไพรส์มากเลย เป็นน้ำตกสวยจังเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นโรงแรม เขายกมือบ๊ายบาย เมื่อกี้ถ่ายวิดีโอไม่ทัน เขาทำได้สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ เขาไม่กลัวไวรัสเลยค่ะ ฝรั่งสุดยอดเขาเที่ยวคือเที่ยว ว้าว กลุ่ม chopper ค่ะ เขามีปาร์ตี้กัน สวยไหมคะบ้านเมืองเขาสวยมากเลยค่ะ Amazing มากเลยค่ะเห็นไหมคะ รูปเมฆอะค่ะเป็นรูปหมีสองตัวตัวผู้กับตัวเมียกำลังจะจูบกันใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วลอยไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงจุ๊บจุ๊บแล้วถึงแล้วค่ะลอยถึงกันแล้วค่ะเมฆเหมือนปากจูบปากเลยค่ะ